สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom ทริปนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่จังหวัดนครพนม เพื่อแจ้งกำหนดการงานบุญสุดยิ่งใหญ่แห่งปีของจังหวัดนครพนม นั่นก็คือ พิธีบวงสรวง องค์พญาศรีสัตตนาคราช ประจำปี 2566 โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-13 กรกฎาคม 2566 ณ ลานพญาศรีสัตตนาคราช อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ผมและพี่น้องชาวจังหวัดนครพนม ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวสายบุญและสายมูทุกท่านมาร่วมงานบวงสรวงใหญ่ในปีนี้ โดยพิธีบวงสรวงองค์พญาศรีสัตตนาคราช ได้รับเลือกให้เป็น1ใน 16 เทศกาลนานาชาติ ประเพณีท้องถิ่นของไทย และยังถือเป็น1ใน 3 งานบุญใหญ่ของจังหวัดนครพนมอีกด้วย โดยอีก 2 งานบุญใหญ่คือ งานนมัสการองค์พระธาตุพนม กับงานออกพรรษาไหลเรือไฟ นอกจากนี้ในปีพ.ศ. 2566 นี้ยังถือเป็นฤกษ์งามยามดีที่กำหนดการจัดงานตรงกับวันที่ 7 เดือน 7 ซึ่งเป็นเลขสวยมงคล โดยภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆมากมายดังนี้ 1. ขบวนแห่นางรำ9ชนเผ่า2เชื้อชาติไทยนครพนม 2. พิธีบวงสรวงใหญ่วันที่ 7 เดือน 7 ชมแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่อลังการ 3. ชมการรำบวงสรวง 7 วัน 7 คืน โดยนางรำจากทั้ง 12 อำเภอในจังหวัดนครพนม 4. นางรำรับเชิญพิเศษประจำปี ซึ่งจะเปิดเผยให้ทราบในภายหลัง 5. การแสดงโขนจากวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดกาฬสินธุ์ 6. พิธีเทวาภิเษกวัตถุมงคลที่ระลึกประจำปี 2566 7. เวทีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ดนตรีโปงลาง 8. มหกรรมโรงทานตลอดทั้ง 7 วัน ณ ลานพญาศรีสัตตนาคราช 9. ถนนคนเดินตลอดทั้ง 7 วัน และ 10. ร้านผลิตภัณฑ์ชุมชน โอท็อป สินค้าธงฟ้าราคาประหยัด นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมประกวดภาพถ่ายประเภท นาคในคติศาสนาและวิถีชีวิต และประเภท ประเพณี 12 เดือน ร้อยมุมมองวิถีไทย โดยสมาคมภาพถ่าย และกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ย้ำอีกครั้งนะครับ งานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-13 กรกฎาคม 2566 ณ ลานพญาศรีสัตตนาคราช ริมฝั่งแม่น้ำโขง หากผู้รับชมท่านใดได้มีโอกาสไปเที่ยวงานบุญสุดยิ่งใหญ่นี้ สามารถพูดถึงความประทับใจในช่องคอมเมนต์ได้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ